สวัสดีครับกุ๊กครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊กรถมือสองนะครับผม วันนี้กุ๊กมีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะครับผมนั่นคือ H1 2.5 Black Series ปี 2018 นะครับผม ตัวนี้ผลิตน้อยนะแค่ 200 คันนะครับผมเป็นตัวพิเศษนะฉลองครบรอบ 10 ปี ของตัว H1 เขานะครับผมของเราเนี่ยเป็นรถบ้านแท้วิ่งน้อยซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับผมส่วนรายละเอียดทั้งภายนอกและภายในเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวกุ๊กจะพามาชมรายละเอียดภายนอกรอบๆตัวรถกันก่อนนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวฉลองครบรอบ 10 ปีของ H1 นะครับผมเป็นตัว Black Series นะผลิตน้อยแค่ 200 คันนะครับผม จะมีความพิเศษคือนี่ครับ <coughs> กระจังหน้านะครับผม กระจังหน้า จะเป็นโครเมียมรมดำนะครับผม จะออก โครเมียมดำๆนะฮะดำๆเงาๆนะเนี่ยฮะ เป็นโครเมียมรมดำนะอันนี้จะไม่ใช่สีโครเมียมเลยนะครับจะออกดำๆหน่อยนะ เป็นโครเมียมรมดำนะฮะ แบบนี้นะสวยงามมากๆนะฮะ ไฟตัดหมอกก็เป็น daytime นะครับสำหรับโฉมตัวนี้เป็นโฉมกระจังตั้งนะฮะที่เขาเรียกว่ากระจังหวีนะ อันนี้เป็นตัวฉลองครบรอบ 10 ปีนะครับผม ของตัว H1 เขานะครับผม ไฟหน้าก็เป็น หลอดฮาโลเจนปกตินะครับผม เป็นโคมไฟแบบ multi-reflector นะครับผมส่องสว่างไกลในยามค่ำคืนนะ สีดำเงางามเลยนะครับผมตัวนี้ นี่ครับ มาพร้อมกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผม แบบนี้เลยนะ เวลาเลี้ยวนี่เห็นแต่ไกลแน่นอนนะครับผม นะ ล้อแม็กลายพิเศษนะครับผมเฉพาะตัว Black Series นะ เป็นสีHyper Black นะครับผม จะออกดำดำเงาเงานะฮะเนี่ยครับเป็น Hyper Black นะ ยางดีดอกเต็มนะครับผมใช้ได้อีกนานนะครับผม ยางปี 2021 นะฮะ สีดำสวยๆเลยนะครับผม อ๋อแล้วก็มีถ้าเป็นโฉมนี้ก็จะมีค่าสติกเกอร์นะครับผม คำว่า Black Series นะครับผมแบบนี้นะ เป็นสติกเกอร์มาจากโรงงานเลยนะครับผมเป็นรุ่นของเขานะเนี่ยครับ นี่ถือว่าของเดิมยังอยู่ครบหมดนะครับผม เป็นตรงรุ่นนะอันนี้ตรงรุ่นนะครับผมไม่ได้ดัดแปลงนะเป็นรุ่น Black Series เลย ครับผมมันจะมีความพิเศษอยู่ เดี๋ยวจะมาอธิบายทีละจุดนะฮะ เซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดอุปกรณ์มาตรฐานจากโรงงานนะครับผม ไฟเบรกดวงที่ 3 ที่สปอยเลอร์หลังนะครับผม นี่ส่องสว่างไกลแน่นอนนะครับผม ไฟท้ายขนาดใหญ่นะ แล้วก็โลโก้คำนี้ครับ เนี่ยตัวที่เป็นครบรอบ 10 ปีนะฮะ ของ H1 เขานะฮะ นี่ครับ และโลโก้คำว่า Black Series นะครับผม แบบนี้นะ ตรงรุ่นนะฮะ แล้วก็มีกล้องถอยหลัง มาให้แล้วนะครับ ซ่อนอยู่ใต้คิ้วโครเมียมแบบนี้นะ สีดำเงาๆเลยนะ ถ้าใครหาตัวนี้อยู่นี่ พร้อมส่งมอบได้เลยนะครับผม นี่รถเพิ่งเข้านะครับ เนี่ยทำสปาภายใน เพราะขัดสีก็ส่งมอบได้เลยนะฮะ นี่แค่ล้างน้ำอย่างเดียวนะ มาถึงนี่ก็แค่ ล้างแล้วก็มาถ่ายรูปอัดวิดีโอก่อนแค่นั้นเองนะครับผม แต่ตัวจริงสวยมากนะครับ ถ้าชอบตัวนี้นี่ลองมาดูนะครับผม ใครที่เป็นสาวก H1 นี่ตัวพิเศษนะฮะ ผลิตแค่ 200 คันนะ โอเคครับ ภายนอกเท่านี้ก่อนนะ ครับผมนี่กุ๊กพามาชมรายละเอียดภายในตัวรถกันต่อนะครับผม แต่ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะฮะ แวะห้องเครื่องนิดนึงนะ มาดูความสะอาดของห้องเครื่องเขานะครับผมนี่ รถบ้านแท้ซื้อจากเจ้าของโดยตรงก็จะได้สภาพสวยๆแบบนี้นะฮะ ห้องเครื่องแห้งๆไม่มีไหลเยิ้มเลยนะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะครับผม นะเดิมๆทุกจุดนะฮะนี่ครับ เครื่องแห้งๆเลยนะฮะนี่เครื่องสะอาดมากนะฮะนี่ครับ นะ รหัสเครื่อง A2 นะครับผมที่ทุกคนตามหานะ มาพร้อมเทอร์โบแปรผันอินเตอร์คูลเลอร์นะครับผมรีดแรงม้าได้ 175 แรงม้านะครับผม เป็นเครื่องดีเซลที่แรงแล้วก็ประหยัดมากๆนะครับผม เครื่องอึดและทนมากๆนะครับ นะในส่วนของบอดี้ก็ไม่มีช้ำนะฮะ นี่ครับน็อตเดิมๆไม่เคยไขนะฮะ น็อตนี่น็อตหัวน็อตเดิมๆไม่เคยไขทุกจุดเลยนะครับผม ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมโรงงานมาครบนะฮะแผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะ นี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์คซ้ายขวานี่เดิมๆเลยนะฮะ นี่ น็อตเดิมทุกจุดนะฮะไม่มีการถอดการไขเลยนะฮะ นี่ครับ สวยงามมากๆนะครับไปดูภายในกันต่อนะครับ สำหรับรุ่น Black Series นี่นะครับผม ก็จะได้ภายในสีครีมนะครับผมเป็นเบาะหนังนะเป็นเบาะหนังแท้มาจากโรงงานนะครับผมเบาะเขาจะเป็นลายพิเศษนะฮะนี่ครับ เดินตะเข็บแบบพิเศษนะจะเป็นลายเฉพาะของ Black Series เขาเลย นะครับนี่ฮะ เป็นลายพิเศษนะนี่ครับมีโลโก้คำว่า Black Series ประทับอยู่ที่เบาะเลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นเนี่ยครับถ้าตรงด้านคนขับนี่หัวหมอนก็จะเป็นมิกกี้เมาส์นะฮะรองรับต้นคอนะครับผม นี่ฮะ นะแผงประตูก็เดินแบบลายพิเศษนะให้มันจะเหมือนกับเบาะเลยนะครับเนี่ย นะครับผมเพิ่มด้วย Kevlar นะครับผมนี่ Kevlar ทั้งคันนะ นี่ครับตัดด้วย Kevlar ทั้งคันนะ ครับจะออกสปอร์ตนะฮะ แผงประตูสวยๆเลยนะครับผมไม่มีริ้วรอยร่องรอยถลอกเลยนะฮะ ติดฟิล์มอย่างดีนะครับผมนี่เห็นไหมเอ่ย นะฟิล์มลามิน่าทั้งคันนะครับผม ได้ลามิน่าทั้งคันนะฮะบานหน้าด้วยนะครับผม นะ พวงมาลัยหุ้มหนังดำนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นหนังดำนะฮะ นี่ครับ พวงมาลัยก็ถ้าเป็นรุ่นนี้เป็นพิเศษก็คือเป็น นี่ฮะควบคุมเครื่องเสียงด้านซ้ายนะครับผม นะแล้วก็มีเพิ่มเติมก็คือมี Cruise Control ระบบล็อกความเร็วเข้ามานะฮะ นี่ครับ แต่ตัวนี้ไม่มีประตูไฟฟ้านะ ไม่มีกล้อง 360 องศานะครับผมแต่ว่ามี เนี่ยครับ Cruise Control ให้นะฮะ นะ แล้วก็แอร์เนี่ยนี่ครับแอร์จะเป็นดิจิตอลนะครับผม นี่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ นะหน้าจอ แบบนี้นะครับผมมีโลโก้สัญลักษณ์คำว่า Black Series นะ อยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับผม กล้องหลังก็ ใช้งานได้ปกตินะครับแต่นี้มันกระเดิดอยู่เพราะว่าผมเปิดฝาท้ายไว้นะ นี่ครับ แผงคอนโซลสวยๆเลยนะครับผมแอร์แบ็ก2ลูกนะด้านข้างกับด้าน พวงมาลัยนะครับผมแผงคอนโซลสวยๆใสๆเลยนะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผม นี่ครับ สวยงามมากๆนะครับผม นะ มาพร้อมกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติให้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะ อันนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานตรงรุ่นเลยนะครับผม นะเกียร์อัตโนมัตินะครับผมเข้าใช้งานง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากอะไรนะเนี่ยครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ วิ่งมาแค่ 91,303 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมถือว่าใช้น้อยมากๆนะครับผม นี่ครับผลิต18 19 20 21 22 23 5 ปีตกปีละไม่ถึง 20,000 โลเลยนะครับผม ปีละหมื่นกว่าโลเองนะใช้น้อยมากๆนะ ครับ ที่เท้าแขนก็สภาพยังดีอยู่นะครับไม่มีถลอกไม่มีขาดเลยนะ เนี่ยครับ เบาะคู่กลางตัวนี้ก็หมุนได้ 360 องศานะครับผม ตัวนี้เป็นโฉม 11 ที่นั่งนะฮะ นี่ครับลายเบาะพิเศษเลย นี่ฮะลายเบาะพิเศษเฉพาะตัว Black Series นะครับผมนี่ฮะ จะเหมือนกันทั้งคันนะครับผม แล้วก็นี่ครับ นี่ ด้านมือเปิดตรงนี้นี่ก็เป็น Kevlar นะครับผมเป็นคาร์บอน Kevlar นะฮะ สวยงามมากๆนะ ดูสปอร์ตมากๆนะครับผม นี่ครับ เบาะแถว3นะครับผม เบาะหนังสภาพดีเหมือนไม่มีคนนั่งเลยนะครับเนี่ยฮะ ลายพิเศษนะ เบาะหนังสภาพดีไม่มีขาดไม่มีถลอกเลยนะครับคันนี้ นี่พร้อมส่งมอบได้เลยนะเนี่ยคันนี้ เนี่ยฮะ อันนี้แถวที่4แถวที่4นี่เหมือนกับไม่เคยมีคนนั่งเลยครับไม่มียุบไม่มี เบาะตึงๆเลยนะเนี่ยฮะ สวยงามมากๆนะครับผม นะ มีพรมเข้ารูปมาทั้งคันแล้วนะครับผม นี่เจ้าของเก่าเขาทำมาให้แล้วนะฮะ พรมเข้ารูปนี่ก็เกือบหมื่นแล้วนะครับผม มาดูความสะอาดของหลังคานี่ รถบ้านแท้ๆมันจะได้หลังคาสวยๆเนียนๆแบบนี้ครับ ไม่มีริ้วรอยร่องรอยการเปิดเลยนะฮะนี่ครับ สวยงามมากๆนะครับผมเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันบ้างนะ สำหรับด้านท้ายรถคันนี้ก็กว้างๆเลยนะฮะเบาะหลังนี่ แค่ขยับมาให้ดูเต็มๆนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้นี่ก็สามารถพับเบาะได้หลายรูปแบบนะครับผม เก็บสัมภาระได้อีกเยอะนะครับ นะนี่ครับ นั่งสบายๆนะครับผมเป็นรถ11ที่นั่งที่นั่งสบายนะไม่อึดอัดแน่นอนครับเนี่ยครับ เพราะช่องว่างระหว่าง ศีรษะกับหลังคาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะ นี่ครับ มาดูในส่วนของ body บ้างนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะครับผม น็อตฝากระโปรงท้ายเนี่ยไม่เคยมีการถอดนะ นี่ ไม่มีการมีรอยไม่มีรอยถลอกไม่มีรอย ไถออกมานะฮะนี่ฮะ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมโรงงานมาเต็มนะฮะ ในส่วนของด้านซ้ายของรถนะครับผมนี่ครับ เบาะด้านซ้ายนะครับผมก็หมุนได้360องศาเช่นกันนะครับตัวนี้คู่กลางนะฮะ นี่ครับ เบาะสภาพดีมากๆนะครับนี่ถ้าหารุ่นนี้อยู่นะ แนะนำเลยครับคันนี้เลยนะ นี่ครับเป็นรุ่นพิเศษเนี่ย ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับสติกเกอร์โรงงานอยู่ครบนะครับผมเนี่ยฮะ ตะเข็บรางประตูเนี่ยครับเรียงตัวสวยงามเลยออกจากโรงงานแบบไหนมาแบบนั้นเลยนะฮะยังอยู่เดิมๆครบๆเลยนะฮะ นี่ครับสันเหลี่ยมประตูนี่ นะเสา สวยงามจริงๆนะครับ นะแผงประตูนะไม่มีขาดไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับ นี่ลายพิเศษนะฮะแผงประตู มาด้วยพร้อมด้วยนี่ครับคาร์บอน Kevlar นะ นี่ครับสวยๆเลยนะครับผม นะ เบาะผู้โดยสารข้างคนขับนะครับผมก็สภาพดีเหมือนกันนะฮะ นี่ครับจะมีโลโก้คำว่า Black Series ประทับที่ ตัวเบาะเลยนะครับผม หัวหมอนเป็นมิกกี้เมาส์นะ โอเค อ๋อนี่พระเอกของงานนะครับผมแผ่นเพจนะรุ่นนี้ก็จะเป็น สติกเกอร์แล้วนะครับผมนี่ฮะ ต้องมีทุกคันนะ นี่ฮะของเราเดิมๆ แท้จาก บ้านโดยตรงนะครับผม ภายในสวยงามนะฮะ โอเคภายในเท่านี้ก่อนนะ เป็นอย่างไรบ้างครับ สำหรับ H1 2.5 Black Series ปี 2018 ที่กุ๊กนำมาเสนอนะครับผม คันนี้เนี่ยตั้งราคาไว้แค่เพียงนะครับผม 919,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมแต่สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับผมที่ติดตามมาทาง YouTube นะช่องกุ๊กรถมือ2นะครับผมฟังดีๆนะครับผมตั้งใจฟังกันดีๆนะครับผมรับส่วนลดเพิ่มไปเลย 20,000 บาทครับผม คันนี้เนี่ยก็จะเหลือราคาแค่เพียงนะครับผม 899,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับผมที่สนใจรถรุ่นนี้สามารถติดต่อสอบถามกุ๊กได้โดยตรงที่เบอร์นะครับผม 0985353789 นะครับผมฟังอีกครั้งนะครับผม 0985353789 นะครับผมหรือติดตามกุ๊กทาง YouTube นะช่องกุ๊กรถมือ2นะครับผมกุ๊กจะมีรถใหม่มาอัปเดตให้ดูกันทุกวันนะครับผมอย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อที่อื่นนะถ้ายังไม่ได้ดูรถที่เรานะครับผมของเราเนี่ยเป็นรถบ้านแท้วิ่งน้อยซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับผม สามารถนัดดูรถพร้อมทดลองขับได้ทุกวันนะฝากช่องกุ๊กรถมือสองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้กุ๊กขอลาไปก่อนสวัสดีครับ